โอ้โหเข้ามาไวมาก อาทาย ตอนนี้คนเข้ามาเท่าไหร่แล้ว เท่าไหร่ พี่วอทายก่อน
ว่าประมาณ
250 พันละ
900
พันละตอนนี้
อ่ะ
กว่า
ถ้าให้ตอนนี้ตอนนี้
2,000
2,000ยินว่าเท่าไหร่
3,000 กว่า
ว้าว ทุกคนปะทุกคนดิขอเสียงยินก่อน
ทุกคน วันนี้ฉันไลฟ์แหละ
<laughs> ทุกคนเก่ง
อยากซื้ออะคำนี้
อยากซื้อปะ
ทุกคนขอซื้อ
อ่ะสลับกันแลกคำกันฉันขอซื้อคำว่า ขี้เกียจ อ่ะ แลกคำนี้กัน
ไม่แลกคำนี้ใช้
ทันแล้ว
ตลอด
เพราะฉันคือ
คนไทย
คนไทยแปลว่าอิสระนะฮะ <laughs> คิดถึงแหละ คิดถึงเสียงเรา จริงไม่ได้หัวเราะแบบนี้มานานมากเป็นปีแล้วปะเอาจริงใช่ไหมบอ
ดีแล้วไม่ได้หัวเราะเลย
ปีเป็นปีเลยนะ รู้สึกแบบเป็นปีมากๆมากๆเลย กอดกอดด้วยคิดถึงเหมือนกันคิดถึงมวก คืออะไรอ่ะ
ฮะ
คืออะไรอ่ะ
ดูสายพันธุ์ไดโนเสาร์
เขาบอกพี่ว่าตัดผมเหรอคะ
ยังไม่ได้ตัดเลยครับ
ดูคุณดูแค่ดูแค่ข้างๆไม่ได้ตัดนะคะเป็นผมทรงเดิมนะฮะ กำลังฝึกทำขนมไปให้พี่อั๋นชิมนะคะเฮ้ย
พาโทซอรัส
มีคนจะทำขนมมาให้ชิม
แรปเตอร์
เอาจริงๆได้เนี่ยคนรอชิมอยู่คนนี้ชื่อคนนี้ รอชิมนะฮะ ครับ <laughs> รอชิมขนมรอชิมขนม สวัสดีพี่โซเอาจริงพี่โซ
อุ้ยไม่เจอนาน
ถ้าพูดถึงพี่โซอ่ะ
ไม่เจอนานมาก
คิดถึงพี่โซมากไม่ได้คุยกับพี่โซเลยจะเป็นปีแล้วเอาจริง
เป็นปีแล้ว
คิดถึงพี่โซมาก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 
จริงๆพูดถึงพี่โซเนี่ย
ยังไง
อยากถ่ายโซซัสโซเซนะเพราะว่ายัง
เฮ้ยแกยังไม่เคยถ่ายเลยเนี่ย
ไม่เคยถ่ายเลยรายการเนี้ย
เคยเห็นแต่คนอื่นไปไม่ได้ยังไม่เคยไปถ่ายเลยสักครั้ง
ยังไง อ่ะ
อยากไปบ้างโซซัสโซเซอ่ะ
ใช่
เห็นว่าเขามีการล้วงกระเป๋ากันมากมาย
อ๋อ
แก
ไอช่วงล้วงกระเป๋าใช่ไหมเออใช่
อยากทำมากเลย
เฮ้ย
ไม่เคยเลยเคยแต่ดู
พี่โซ ไม่ชวนไปออกเหรอหรือไง
พี่โซไม่เคยชวนไปออกรายการเลยอยากจะล้วงกระเป๋าใจจะขาดละ
เนี่ยมันอย่างเงี้ยพี่โซ พี่โซ พี่โซเอาแล้วนะพี่โซเอาแล้วนะ เริ่มแล้วพี่โซ เริ่มแกล้งกันแล้ว
เปิดรถดิ ไม่ไหวแล้ว ไปเปิดรถ
เออ
เผื่อเอารถมาเร็วๆ ไม่ไหว
เขาบอกว่าอะไรพี่โซบอกว่าไม่ชอบคู่นี้เลยไม่ชวน
ไว้เยี่ยวเลย ฮะเยี่ยวเลย
ตรงนี้เลยอ่ะ
ไม่ก็เขา
ไม่ชอบคู่นี้เลยไม่ชวน
แต่ว่าอย่าอย่างนี้นะเว้ย
พี่โซบอกว่าไม่
อย่า
เดี๋ยวกระชอกกันแล้ว
เออมันต้องมี
ถ้าเกิดล้นอ่ะ
ไม่น่าจะรู้อั้นไว้
แกล้งกันเก่ง
เรื่องเกิดแล้วแหละ
อ่ะพี่วอ
ครับผม
ล้วงกระเป๋ายังไงพี่โซถาม
ก็จะเป็นแบบเอากระเป๋าใช่ไหมเอากระเป๋ามาแล้วก็ล้วงว่าข้างในมีอะไรบ้างไงอยาก
อ่ะ ไม่ใจถึงว่ารายการเธอยังไม่เคยไปเนี่ย
ยังแต่ว่าเคยดู
อ๋อเคยดูใน YouTube ใช่ไหม
ที่ผ่านมาจะเป็นอย่างนั้นอ่ะ
เออ
นั่นแหละก็เลยอยาก
อยากไปลองล้วง
ลองไปถ่ายดูเอาแล้วอะไรอะไร another body
วันนี้พี่พร้อมไม่อยู่ด้วยเหรอคะ เอ้าไม่พร้อม พร้อมไหน
ไม่ได้เจอกันนานแล้ว
ไม่เจอนานแล้วนะน้องพร้อมไม่ได้เจอน้องนานมากคิดถึงน้องอยู่นะแต่แบบน้อง
เป็นปีแล้ว
ช่วงนี้น้องแบบเนาะก็อย่างที่เรารู้กันนะ คิดถึงพี่พร้อมแหละแต่ก็ไม่ค่อยเจอนานแล้ว
เออ
<laughs> พี่โซบอกว่าเดี๋ยวฉันเอาเหรียญปา <laughs> ดีใจมากดีใจคนบรอสเลย เคยคิดว่าคงเป็นคนสุดท้าย อ่านได้ป่ะภาษาเนี้ย
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เอ่อ
ยังไง
ไม่ได้จริงๆอ่ะมัน ไม่อ่านไม่ออก
มันไม่ได้เนาะ ใจเหลว เหลวเปลวเหลวเปลว <laughs> รีวิวเยลลี่เมื่อวานหน่อยค่ะเยลลี่เมื่อวาน บอก
ยังไม่ได้กิน เพราะว่าเมื่อวานมีคนกินเยอะ
อ้าวเหรอคือยังไง
ใช่เมื่อวานมีคนให้เยลลี่มาใช่ไหม
ยังไงแต่ยังไม่ได้กินเหรอ
ยังไม่ได้ใช่ไม่ได้แกะเลยเดี๋ยวลอง
น่ากินไหม จริงเหรอ
ถุงสีแดง
เดี๋ยวไว้รอกินก่อน แล้วค่อยรีวิว
ๆใช่ครับ
ไว้รอน้องกินก่อนเด้อพี่โซ
น่ากินไหม
รีวิว พี่หยินเหรอฮะเดี๋ยวรอพี่หยินเรียนก่อนนะครับ พี่บอไปตัดผมมาใช่ป่ะทำไมมันดูเหมือนพี่บอตัดผมหรอ
ไม่ได้
เดี๋ยวให้ดู ไม่ได้ตัดเลยนะ ผมยาวมากเลยดูข้างหลัง
ไม่ได้
พี่บอไม่ได้ตัดนะครับ
เดี๋ยวผมส่งคำขอไปแล้ว
จริงเหรอ แล้วส่งมาเลยแต่ฉันจะเดินนะเดินไปหายิน
ไปได้ ไม่ไลฟ์รับกลางกัน
พร้อมบอกว่ามันต้องมีเรื่องเล่าแล้วล่ะเรื่องเยลลี่อ่ะ ไม่ใช่ตรงนี้สิ นี่ปะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีน้องวออยู่ไหนเนี่ยไม่เจอเลย
เออไม่เจอกันนานมากเลยเห็นไลฟ์ก็เลยทักนี่ก็เลยส่ง ไป
ไม่เจอน้องวอนานมาก
เออ
ช่วงนี้มีงานบ้างปะ
ฮะ
ช่วงนี้มีงานบ้างไหม
ก็มีบ้างอ่ะก็เลยไม่ได้ว่างไปหาเลย
เออ คิดถึงมาก
คิดถึง เนี่ยไม่เจอหยิ่นบ้างปะ
ยินเหรอ ตอนแรกอ่ะเจอน้องอยู่แต่แบบพอหลังๆมาเหมือนน้องเดี๋ยวนี้ชอบแบบไปทำงานคนเดียวอ่ะก็เลยไม่ค่อยได้เจอน้องเลย
ส่ง
แล้วเธอทำไงอ่ะ
ฮะ
แล้วเธอได้เจอบ้างป้ายินอ่ะ
ไม่เลยครับ นี่
นานยังนานยัง
นานโอ้ยเป็นปีแล้ว
โอ้ยฉันว่าน้องอ่ะมันหายไปเลยอ่ะ
ใช่
เออ
ทักไลน์ไปก็ไม่ตอบ
เดี๋ยวเดี๋ยวลองถามน้องกันว่าแบบน้องน้องอยู่ไหนอะไรเงี้ย ยินได้เจอพี่วอบ้างไหมพี่วอเขาวิดีโอคอลมา
เอ้า เฮ้ยสวัสดีพี่
เอ้า
ทำอะไรอยู่วะ เฮ้ย ไม่ได้เจอกันนานมากเลยนะ
มากินข้าว
นานไหม
ข้าวเนี่ย
ตั้งแต่ถ่ายคนรักรุ่นพี่จบอะก็ไม่ได้เจอกันอีกเลย คิดถึงว่ะ
ไม่แต่ตอนเนี้ยคือมันจะโป๊ตรงไหนปะโป๊ตรงเสื้อ ทำไมเป็นเสื้อคู่อ่ะ
เฮ้ยบังเอิญ
นัดปะเนี่ย
บังเอิญไหมปะเนี่ย
อะไรเนี่ย
เอาจริง
เฮ้ยไม่เคยบังเอิญอะไรขนาดนี้มาก่อนเลยว่ะ
ๆเออไม่เขาบอกว่าไม่ได้เจอเธอนานแล้วอะไรเงี้ย
ผมก็ไม่ได้เจอนานเหมือนกัน
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวไว้ว่างๆมีงานเจอกันเลย
เดี๋ยวไปว่างๆเจอกันเดี๋ยวไว้แบบว่างๆเจอกันนะวอ เดี๋ยวไว้รอมีงานคู่อะเนาะ
มีเดี๋ยวมีงานคู่อะไรยังไงก็
ไว้รอมีงานคู่แล้วค่อยมาเจอกันวอ
เจอกันได้เลย
โอเคไว้เจอกันบ๊ายบาย
เหงาแหละ